สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่ดาว Y&KGAMER นะคะ และวันนี้พี่ดาวจะมาสร้าง หลุมหลบภัยให้กับชาวบ้านนะคะ ซึ่ง มันก็ปลอดภัยเลยทีเดียวนะ พี่ดาก็ได้สร้างกำแพงไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ย พี่ดาสร้างตรงนี้ไว้แล้วลืมกดถ่ายคลิปแล้วมันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียก อะไร เขาเรียก obsidian ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะทุบยากนะ พี่ดาก็เลย สร้างแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูตั้งแต่แรกเนี่ย ทุกคนก็สามารถวัดขนาดบล็อกไปทำเองก็ได้ หรือว่าจะเอาตามใจชอบก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย ว่าจะเอา ยาวแค่ไหน กว้างเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ ตามสบายเลยนะคะ พี่ดาก็จะสร้างสักประมาณ2ชั้นพอแล้วทุกคน โอ๊ย เจ็บ สร้างประมาณ2ชั้นพอนะคะ ที่พี่ดาต้องสร้างไฟรอบๆแบบนี้นะทุกคน เพราะว่า ซอมบี้มันกลัวไฟนะคะทุกคน ถ้าเราเอาไฟไปใกล้ๆมัน มันไม่ตายแต่ว่ามันกลัว อุ้ย นี่ค่ะ พี่ดาก็จะเริ่มสร้างเป็นเขาเรียกอะไร หลังคานะคะ แต่สีมันไม่สวยเลยทุกคน ปกติเขาจะเอาโมเดิร์นน่ารักน่ารัก แต่ของพี่ดาน่ะหรอ พี่ดาจะเอาเป็นแบบว่าแนวแบบว่า ป้องกันใช้ได้จริงนะคะ ซึ่ง obsidian เนาะ มันก็เหมือนจะเป็นกัน TNT เนาะทุกคน ถ้ามีใครเอา TNT มาจุดก็คือ ชาวบ้านจะไม่ตุย แต่ยังไม่ได้ลองกับ Creeper เลยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวพี่ดาจะลองเอา TNT ออกมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะลองระเบิด TNT ให้ดู หาแป๊บนึง อึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว TNT นะคะทุกคน ของแท้นะทุกคน TNT ของแท้นะ ไม่ใช่ TNT ของแท้นะทุกคน ไม่ใช่ ไม่ได้ระเบิดได้นะ เดี๋ยวจะตุ้มให้ดู ตุ้ม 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 เห็นไหมทุกคน แกะข้างๆตาย แต่บ้านไม่เป็นไรเลยนะคะทุกคน แกะข้างๆตุยเย่ บ้านไม่เป็นไรเลย เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ พี่ดาก็จะสร้างเป็นห้องหนึ่งได้1คนถึง2คนขึ้นไปนะคะ เนื่องจากว่า มันก็ค่อนข้างพื้นที่แออัดเนาะ พี่ดาก็จะไม่สร้างเป็นหลังนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันแออัดมาก พี่ดาก็จะสร้างเป็นเขาเรียกอะไรนะ จะสร้างเป็น เหมือนคอนโดเอานะคะ อยู่กันหลายๆคน ห้องน้ำไม่มีหรอก เพราะชาวบ้านเขาก็ไม่ใช้ห้องน้ำหรอก ก็จะเป็นห้องหนึ่งนะคะ แต่ห้องมืดมาก ขอปักไฟแป๊บหนึ่ง แต่พี่ดาวว่านะ เอาโคมไฟเถอะ โอ๊ย เสียงดังจังเลย พี่ดาว่าเอาโคมไฟดีกว่า เพราะโคมไฟมันจะสว่างทั่วถึงกว่านะคะ ที่เสียงมันก้องๆแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ๋อ เพลง Minecraft อย่างดังเลย โอ้ หาที่ปัก หาที่วางนะคะ พี่ดานั้นก็ว่าจะสร้างเป็นแบบว่าห้องนี้สัก2เตียงนะคะ สร้าง สัก2เตียง แล้วก็ ชั้นหนังสือกับชั้นเก็บของแล้วกัน หรือจะเอาอันเดียวดี พี่ดาว่า เราเอา2เตียงดีกว่า ตอนแรกนะคะ พี่ดาคิดไว้ว่าจะวางฝั่งหนึ่งเตียงหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเตียงหนึ่งนะคะ แต่พี่ดาวคิดว่าถ้า2เตียงติดกันก็คงจะดีกว่า โอ้โอ้ แล้วก็มาวางฝั่งนี้อีก ก็อยากรู้ไงว่าวางฝั่งนี้มันจะเข้ากันไหม แต่มันก็ไม่เข้ากันอยู่ดี ส่วนฝั่งนี้พี่อาจจะเอาเป็น กล่องเก็บของนะคะ กับอะไรดี กับชั้นหนังสือแล้วกัน เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาอย่างอื่นมาวางนะคะ แต่ว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เข้ากับห้องนะ ก็เดี๋ยวลองคิดดูดีๆก่อน ว่าจะเอาชั้นหนังสือดีไหม หรือว่าจะไม่เอาชั้นหนังสือ แต่พี่ดาวว่าเอาชั้นหนังสือดีกว่านะคะ น่ารักอ่ะ โมเดิร์นมากทุกคน เราก็สามารถมานอนได้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาชาวบ้านมาได้ อันนี้พี่ดาเล่นโหมด Creative นะคะ ตรงนี้จะทำเป็นอะไรดี มันเป็นโหมด Creative นะ เสกของได้ เอาอะไรดีทุกคน พี่ดาจะสร้างบันไดก่อนนะคะ จะเอาบันไดที่มันแบบว่าดูแข็งแรงที่สุดนะคะ เอาวางไม่ตรงอีก กระโดดขึ้นไปจริงๆเราบินขึ้นไปได้เลยนะคะ แต่ว่า ชาวบ้านเขาบินไม่ได้ไงทุกคน พี่ดาว่าเราไปเปลี่ยนที่ทำดีกว่าไปทำข้างนอกกันดีกว่า เอาผิดประตูอีก <laughs> พอประตูมันสีเดียวกันมันก็ผิดประตูบ่อยนะทุกคน มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวพี่อาจะ ทำ ชั้น2เลยละกัน บันไดขึ้นชั้น2 เห็นไหมทุกคน คือบ้านเราเนี่ยไม่มีซอมบี้ตัวไหนกล้าใกล้กล้าเกิดเลยนะคะ เพราะว่ามัน กลัวแสงนะ ถึงมันจะไม่ตายแต่มันกลัวแสง สร้างบันไดจึ๊บ เอาจึ๊บ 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 สร้างไม่ตรงด้วยนะคะทุกคนประเด็น ต้องสร้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุบอันข้างในออก ทุบอันข้างในออก อุ๊ย เจ้าแกะ เจ้าแกะทำไมมาเกิดตรงเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงทุบอย่างดัง จึก จึก ได้ยินเสียงซอมบี้ไหมทุกคน เออ <chuckles> แต่มันไม่กล้าเข้าหมู่บ้านเรา เพราะหมู่บ้านเราเป็นหลุมหลบภัยรู้ทุกภัยอันตราย ปิด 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 พี่ดาวกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะสร้างเป็นยังไง แต่มันก็ไม่สวย จะสร้างยังไงให้สวยแต่มันก็ไม่สวย ยังไงดี ยังไงดี สร้างให้สวยงาม อร่ามแท้แต่ตะลึง พี่ดาวว่าจะสร้างเป็นแบบว่า ห้องข้างบนเนี้ย ว่าจะเอาเป็นสักประมาณ อุ๊ย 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 สักประมาณ 6 เตียงอะ สักประมาณ 6 เตียงเลย ไม่มีที่นอนห้องน้ำ 6 เตียง เดี๋ยววาง แต่พี่ดาวว่าจะให้ตรงนี้มันมีดาดฟ้านิดนึง แล้วก็สร้างเลยมาอีก เอ้า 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 <laughs> สร้างเลยมาอีก เราต้องให้มันแบบว่าไม่เลยมากนะคะ เราจะเหลือเขาไว้สักบล็อกหนึ่ง ตอนแรกก็จะทำ3ชั้น แต่มันก็จะอาจจะแบบว่า บันไดจะเอาไว้ไหน มันจะดูรกเกินไปนะคะ ก็เลยจะสร้างแค่2ชั้นพอ สร้างเป็นแบบนี้เอานะคะ ที่พี่ดาเนี่ยจะเล่าให้ฟังทุกคน ที่พี่ดาไม่ให้ทุกคนเห็นตอนพี่ดาสร้างกำแพง เพราะว่าพี่ดาวางผิดแถวบ่อยมาก ดูทุกคน หมู่บ้านเราปลอดภัยที่สุด เอ้ย ไม่ใช่หมู่บ้านสิ หลุมหลบภัยเราปลอดภัยที่สุด เห็นไหมทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ วางเตียงได้2อัน เอ้ย 2ฝั่งนะคะ ฝั่งละ3 แล้วก็ อุ๊ย ตู้หนังสือก็สวยนะทุกคน แต่ว่าถ้าวางแล้วมันจะปิดทางเข้า เอาแล้วก็มาวางปิดทางเข้าอีก ตอนแรกพี่ไอว่าจะทำอันนี้แบบ outdoor นะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ปลอดภัยไง ถ้าทำแบบ outdoor ก็เลยจะปิดหลังคานะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะใส่เป็นกระจก แต่กระจกมันไม่มีกระจกนิรภัย กระจกป้องกันกระสุน ป้องกันระเบิดอะไรอย่างนี้ อ้าว คือตอนนี้พี่อาตาลายไม่รู้เลยนะคะว่าตรงไหนวางบล็อกตรงไหนไม่วาง ถ้าเราไม่ดูดีๆอะนะ ไม่สวย <laughs> วันนี้รอบนี้พี่อาก็อาจจะทำหลาย EP นะคะ เอาไฟมาอีกไฟ ดูนะทุกคน เดี๋ยวพี่อาจะวางไฟตรงซอมบี้ให้ดู นี่คือซอมบี้ พอเราเอาไฟไปใกล้ๆมันใช่ปะ มันก็จะเดินไปตรงที่มันมืดๆอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคือเราปลอดภัยที่สุด แบบที่สุด ทำไมเพลง Minecraft มันต้องดังมากเลยทุกคน งงมาก แล้วก็ชวนง่วงด้วยนะ ใครอัดเกมนะคืนนี้ก็เป็นลม <laughs> จริงๆเราไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะทุกคน เราแค่ทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา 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 ติดไฟ3อันไปเลยนะคะทุกคน ปิด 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 พี่ดาชั้น2พี่ดาทำสูง สูง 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 สูงนะคะ ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาสร้างบ้านแล้วจะชอบทำให้บ้านหัวโล้นไม่ชอบทำหลังคาให้บ้าน เพราะว่าบ้านมันทำหลังคายาก ตอนแรกพี่ดาก็จะทำแบบว่าไม่มีขอบขอบนะทุกคน แต่ลืมไปว่าต้องทำหลังคาด้วยไม่งั้นมันจะโล้นเกินไป ทีนี้เราก็จะทำหลังคาให้น้องกันนะคะ คือสัตว์ทุกตัวเนี่ยจะอยู่ในนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่เอาไว้แบบว่าทำไร่ทำนาให้เรานะคะ เราจะไม่เสียเวลาไปถางหญ้าเด็ดขาด จริงๆฝั่งนั้นก็มีหมู่บ้านนะทุกคน ที่แบบว่ามันจะปลอดภัย แต่ว่าเราปลอดภัยกว่านะคะ เนื่องจากว่าเรามีบ้านกันระเบิด ซึ่งในนี้จะมีชาวบ้านมาอยู่จริงแล้วเดี๋ยว EP หน้านะ เดี๋ยวพี่อาจจะมาลองจุดระเบิดให้ดู จุดระเบิดให้ดูนะคะ จุดระเบิดเขาเรียกอะไร จุดระเบิดบนหลังคาบ้านให้ดู แต่ก็กลัวว่ามันจะไปโดนพื้นอย่างอื่นแล้วมันจะระเบิด <laughs> ประมาณนี้ได้หรือยังทุกคน หรือว่ามันก็ยังดูแปลกอยู่ดี งั้นถ้าแปลกงั้นเดี๋ยวสร้างหลังคาเพิ่มให้แล้วกันทุกคน มาหา โอเค ตอนแรกนะคะว่าจะเอาเป็นแบบว่าอันอื่น แต่ว่าอันนี้เราก็มีอยู่ในกระเป๋าแล้วเราก็หยิบมาใช้เลยครับ อันนี้เป็นบันไดนะคะ พี่ดาววางไม่เคยวางแม่นแบบนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกในชีวิตที่เคยวางบล็อกแม่นนะคะ <laughs> ว้าว แล้วเราก็จะวางบล็อกตรงกลางนะคะ บล็อกตรงกลางจะดูไม่แข็งแรงเลยนะ เพราะมันเป็นดินนะคะ พี่ดาไม่รู้จะ จริงๆตอนแรกว่าจะใส่ obsidian แหละ แต่ว่าถ้าสีเขียวเนี่ยมันจะดูดีอยู่นะ ถ้าสีเขียวก็จะดูดีนะคะ ถ้ามันมีช่องว่างโผล่ หรือว่าเราอาจจะแบบว่าอยากเลี้ยงสัตว์ในนี้นะคะ มันก็จะดูเขียวงามแต่ว่าพี่ดาไม่เลี้ยงแน่นอน พี่ดาลืมเลยทุกคนว่าเรามี obsidian เราก็สามารถเอา obsidian ให้มันดูแข็งแรงได้ แต่พี่ดาก็ลืม ก็เลยเป็นบล็อกหญ้านะคะ ถ้าจะแก้ก็ไม่น่าทัน <laughs> แต่บล็อกหญ้ามันเขียวชะอมสะอมอะไรนะ ชะอมมากเลยทุกคน เขียวชะอุ่มชะอม อะ โลนๆนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาบันไดวาง obsidian นี่แหละ ดูแข็งแรง อ๋อ ดูเป็นบ้านขึ้นตั้ง 500 เท่า <laughs> ดูเป็นบ้านขึ้นไหมทุกคน หรือว่ามันดูเหมือนอะไร ใครคิดว่ามันเหมือนอะไรก็พิมพ์มานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาสร้างฟาร์มต่อละกัน อ้าว เมื่อกี้เก็บไข่ไก่ด้วย สร้างฟาร์มต่อละกัน แต่ว่าขอไปเช็คแบบว่าบ้านก่อน ฝั่งนี้อยากทำเป็นห้องนะ แต่ว่าพื้นที่มันจะน้อยเกิน มันจะเป็น1คูณ1นะคะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบว่า ตู้หนังสือ ก็คิดดูดีๆ ชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะทุกคน โอ๊ย รำคาญเสียงซอมบี้มากเลย เอาไก่เข้ามา ไก่เข้ามา หมูก็จะเข้ามาด้วย อันนี้เป็นที่เก็บอาหารแล้วกัน เป็นแบบว่าที่เก็บอาหารสำรอง แล้วก็เลือกก่อน เอาอะไรดี โอ๊ย อยากจะให้ทั้งโลกนี้ไม่มีเสียงซอมบี้จังเลย <laughs> เราหาพวกอาหาร อาหารพร้อมกิน อาหารพร้อมกิน อาหารพร้อมกินอยู่ที่ใด อาหารพร้อมกิน อาหารพร้อมกิน อ๋อ จำได้ละ อยู่นี่ ก็ไปเลื่อนหาอยู่ตั้งนาน อันนี้เป็นซุปเห็ด อันนี้สีแดงๆไม่ใช่ซุปเห็ดนะทุกคน อันใกล้ๆขนมปังมันเป็นซุปเห็ดอะ อันนี้เป็นไก่ย่าง1อัน ไก่ย่าง1 64ตัวนะคะ เอาไปกินด้วยกัน แล้วก็ต้มเห็ดถ้วยหนึ่งไปแย่งกันกินเอา <laughs> แล้วก็เป็นอะไรดี คิด เอาเค้กดีไหมทุกคน เอาเค้กกัน เอาเค้กดีกว่า จะได้เป็นแบบว่าของหวานคาว เอาเค้กอันนี้ซุปเหรอ ตอนแรกก็จะเอาเค้ก แต่พอมือไปโดนซุปมันก็ซุป อ้าว แล้วไก่มันก็เข้ามาได้ทุกคน แต่หมูมันออกไปแล้ว เราก็ต้องปิดประตูบ้านทุกครั้งก่อนจะทำอะไรนะคะทุกคน ไม่งั้น ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลาน <laughs> ส่วนอันนี้มีไก่นะคะ เดี๋ยวเราลองหา วิลเลเจอร์ก่อน เอานี่มัน วิลเลเจอร์ ซอมบี้ วิลเลเจอร์ของจริงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วิลเลเจอร์ของจริง ไป spawn ข้างนอกดีไหม เราก็ต้องสร้างประมาณ 8 ตัว 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยดูทุกคน ที่ชาวบ้านเห็นเมื่อกี้ไหมทุกคน ชาวบ้านใส่แบบว่าแว่นอะไร <laughs> แว่นสีทอง เดี๋ยวต่อไปพี่อาจจะสร้างฟาร์มต่อแล้วกันนะคะ ฟาร์ม ปกติเนี่ยกลัวชาวบ้านออกใช่ป่ะ แต่พอเราใช้กำแพงรั้วอย่างเงี้ย ชาวบ้านปีนออกไปไม่ได้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่ดาจะลอง จะ เขาเรียกอะไร ขุดให้มันเป็นร่องน้ำนะคะ แบบที่ในหมู่บ้านเขาทำกัน ในหมู่บ้านเขาทำกันเนาะ นี่มันจะมีประมาณ 6 บล็อกนะ 6 บล็อก เราก็ต้องขุดเพิ่มอีกบล็อกหนึ่ง แล้วบล็อกที่สัก สรุปก็กะเอาอยู่ดี ไม่ได้นับบล็อกหรอกกะเอาอยู่ดี กะว่าตรงไหนมันสวยก็เท่านั้นแหละค่ะ <laughs> ตรงนี้สวย ตรงกลางนี้สวย อุ้ยไม่เอา มันดี ประมาณนี้แหละ โอเค ประมาณนี้กำลังดีนะทุกคน ฮ่อฮ่อ อะไรของพวกเธอ ฮ่อฮ่อ <laughs> เราจะขุดแบบนี้ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ประมาณนี้ คือมันยังไม่มืดเนาะ ชาวบ้านก็ไม่มีอะไรทำ ก็แค่เดิน ฮ่อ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  ไปอย่างนั้นแหละทุกคน แล้วก็หาคนมาเทรดของว่าใครมีของคนนั้น มันก็จะเดินไปหาคนนั้น แล้วก็จะแบบว่าเทรดของกันไหม <laughs> แล้วพี่ดาก็ลืมค่ะทุกคนว่า เราจะต้อง วางดินกันก่อนแล้วค่อย ทำดินก่อนนะคะทุกคน ทำดินก่อนแล้วค่อยวางน้ำไม่งั้นมันจะน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองนะคะ เพลง Minecraft นี่มันมากทุกคน จริงๆเราไม่ต้องขุดก็ได้นะทุกคนแค่เรา วางแค่เราไม่ต้องเปลี่ยนบล็อกใหม่ก็ได้นะแค่เราขุดพรวนดินอะไรให้เรียบร้อยมันก็ได้แล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่าขุดพื้นก็ได้ พี่ดาก็เลยเลือกที่จะขุดพื้นแทนนะคะ เอาตรงนี้ออกแล้วกันมันไม่โดนน้ำเดี๋ยวมันจะไม่ชุ่มฉ่ำนะทุกคน อุ้ยมีดินอันนึง กลายเป็นดินไม่สวยแล้วทุกคนดินอันนึงอ่ะ ดูดิทุกคนดินมันเริ่ม เปลี่ยนสภาพแล้วอ่ะมันไม่โดนน้ำทุกคนดินแห้ง ดินแห้ง มีหินมีกรวดเรียบร้อยแล้วทุกคนดินแห้งดินแห้งดินแห้ง พยายามถ้าเราเอาบล็อกหญ้าวางมันจะหายไหมมันก็ไม่หายนะทุกคนมันก็ทับบล็อกหญ้าไปเลย โอ้ รอแป๊บหนึ่งนะชาวบ้านเดี๋ยวฉันจะให้พวกนายได้ทำไร่ไถนาแบบที่พวกนายชอบแต่รอฉันแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยเสียงเหมือนแมวเลยอะทุกคน แต่ว่าเราจะมัวไปเล่นกับแมวไม่ได้สรุปก็ต้องใส่น้ำก่อนนะทุกคนไม่งั้นน่ะดินมันจะพัง ดินมันจะพังนะทุกคน ต้องใส่น้ำก่อนดินพังแน่ๆถ้าไม่ใส่น้ำฝั่งนี้ดินยังพังแค่บล็อกเดียวอันนี้ดินพัง ทุกบล็อกแล้วทุกคน โอเคเอาวางผิดที่ทุกคน พี่ดาเป็นคนซุ่มซ่ามแห่งปีนะคะ เดี๋ยวขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาต่อ EP 2นะคะ